สวัสดีครับ 107 เคล็ดลับออนไลน์ วันนี้เสนอตอน บัญชีธุรกิจนะครับ การเข้าใช้งานและความหมายความเป็นไปเป็นมาเบื้องต้นนะครับ มันสำคัญอย่างไรเพื่ออะไรนะครับ ในส่วนตัวผมคิดว่ามันสำคัญมาก และผมคิดว่าหลาย ๆ ท่านที่กำลังดูอยู่นี้นะครับ มันสำคัญสำหรับธุรกิจของคุณ มีเหตุผลนะครับ เพราะว่า มันคล้ายๆเป็นกุญแจเป็นทางเข้าสำหรับการทำบางสิ่งบางอย่าง หรือเขาเรียกว่า custom audience ในหัวข้อต่อไปเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง ถ้าไม่มีบัญชีธุรกิจคุณจะใช้ ลูกเล่นหรือฟีเจอร์บางอย่างไม่ได้ อย่างเช่นการนำเข้ารายชื่อนำไปขยายกลุ่มเป้าหมายให้ Facebook ไปหาคนเหล่านี้คล้ายๆกับสิ่งที่เราจะกำหนดเนี่ยนะครับหรือเขาเรียกว่า Look Alike Audience เพื่อให้คุณกระจายโฆษณาของคุณได้ตรงกลุ่มเป้าหมายมากๆนะครับ ดีกว่ามั่วโอเคไหมครับอ่ะโอเค ดังนั้นสรุปได้เลยว่าบัญชีธุรกิจมันสำคัญในยุคนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวจะเริ่มต้นจากทางเข้านะครับ ว่ามันเข้ามาพิมพ์อะไรเข้าไปสมัครยังไงจริงๆ การกรอกข้อมูลมันไม่ได้ยากเลย แต่ความเข้าใจเนี่ยมันยุ่งยากตรงนี้ ผม มีรูปภาพหนึ่งนี่นะครับ คุณผู้ชม คุณจำง่าย ๆ ได้เลยว่า บัญชีธุรกิจเนี่ยมันอยู่ด้านบนนะครับ ตัวจัดการโฆษณาเนี่ย มันอยู่ต่ำกว่านะครับ ดังนั้นบัญชีธุรกิจเนี่ยสามารถควบคุม บัญชีโฆษณาของคุณได้หลากหลาย นะครับ มันสามารถใช้ลูกเล่นมากมาย ที่ถ้าคุณไม่มีบัญชีธุรกิจมันจะไม่สามารถ ทำบางสิ่งบางอย่าง หรือว่าใช้ลูกเล่นบางอย่างได้นั่นเองนะครับ ดังนั้นต้องมีบัญชีธุรกิจแบบนี้นะครับ นึกภาพออกแล้วใช่ไหมครับว่าบัญชีธุรกิจหน้าตามันอยู่ด้านบนของบัญชีโฆษณาแบบนี้ นะครับ เริ่มต้นเบสิกสุดๆเลยนะครับ สูตรของผมคือแบบนี้ครับ คุณผู้ชมใช้งานเบราว์เซอร์ Google Chrome นะครับ หนึ่งบัญชี Gmail เนี่ย ลงชื่อเข้าใช้ Facebook เพียง 1 Facebook ID เท่านั้นนะครับ นี่คือบัญชี Gmail โอเคในคอมพิวเตอร์นะครับ เมื่อคุณคลิกตรงนี้คุณสามารถเพิ่ม Gmail เข้าไปในเบราว์เซอร์ Google Chrome เนี่ยได้หลากหลาย Gmail ในแต่ละ Gmail ควรที่จะมี Facebook 1 Account เท่านั้น ดังนั้นในแต่ละ Gmail คุณสามารถคลิกสลับ ใช้งาน Facebook พร้อมๆกัน แต่ RAM และ CPU เครื่องของคุณมันต้องแรงด้วยนะครับ และข้อมูลเชิงเทคนิคอื่นๆ สรุปว่าคอมคุณต้องแรง <laughs> พอสมควรนะครับ คุณจึงจะสามารถสลับบัญชีใช้พร้อมๆกัน นะครับไม่เรียกว่าสลับบัญชีนะ เรียกว่าใช้บัญชี Facebook พร้อมๆกัน นะนี่คือพื้นฐานเบสิกสุดๆเลยนะ ดังนั้นนะครับ บัญชี Facebook นี้ใน Gmail Account นี้นะครับ คุณลงชื่อเข้าใช้ไว้รอเลย โดยที่อาจจะไม่ต้องเปิดหน้าต่างก็สามารถ ให้มันล็อกอินอัตโนมัตินะครับ ให้ Google จดจำรหัสต่างๆนะครับ จำแค่บัญชี Google แล้วคุณก็จดจำว่า Facebook ของคุณลงชื่อเข้าใช้เรียบร้อยแล้วนะ ทีนี้ให้คุณเปิดหน้าต่างใหม่ ครับ สรุปว่าคุณผู้ชมใช้ Google เนี่ยเป็น ตัวช่วยในการเข้าสู่หน้าต่างๆของ Facebook นะครับคุณพิมพ์ช่องค้นหาได้เลยนะใช้ Google นะคุณพิมพ์ตัวจัดการโฆษณาแล้วคุณก็ดูหน้าหนึ่งของ Google เนี่ยมันจะต้องติดหน้าหนึ่งแน่นอนนะครับตัวจัดการโฆษณา Facebook นะครับ ก็พิมพ์แค่ตัวจัดการโฆษณา Google มันก็รู้อยู่นะว่าคงจะต้องเกี่ยวกับ Facebook นะครับ เด้งขึ้นมา thfacebook.com เนี่ย business เนี่ยคือคุณดูให้ออกนะว่าอะไรคือไอ้พวกเว็บโฆษณาอะไรคือเว็บของทาง Facebook ตัวจัดการธุรกิจก็พิมพ์เช่นเดียวกันนะครับสรุปว่าใช้ Google นะครับพิมพ์ได้เลยตัวจัดการ ธุรกิจ นะครับมันก็จะโชว์ขึ้นมา โอเคครับพิมพ์แล้วค้นหา แล้วเลื่อนดูหน้าแรกของ Google นะครับ นี่ดูให้ออกนะครับ Business ภาษาไทยเขียนว่า สร้างตัวจัดการธุรกิจนี่คือเว็บ นะครับ อาจจะมีเว็บโฆษณาขึ้นมาแทรกก็เป็นได้ต้องระวังนะครับพวกที่เป็นเอเจนซี่นะครับรับทำโฆษณายิง ad ต่างๆอาจจะ ใช้ keyword นี้ ซื้อโฆษณากับ Google ก็ ครับดูให้ออกแล้วกันนะครับนี่ หน้าตาก็จะประมาณนี้โอเค ครับเมื่อคุณคลิกเข้าไปนะครับ ยกตัวอย่างนะครับเข้ามาที่ตัวจัดการธุรกิจนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วเข้าสู่หน้าหลักนะครับ สิ่งที่ ต้องคลิกนะครับคือ ตั้งค่าธุรกิจเขาอยากให้เราเนี่ยนะครับ คลิก การตั้งค่าธุรกิจนะครับมีปุ่มลัดให้คุณตรงนี้นะครับซึ่งตั้งค่าธุรกิจคุณสามารถคลิกจากเมนู3ขีดด้านซ้ายมือตรงนี้ นะก็สามารถคลิกได้เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งปุ่มนี้มันสำคัญไงครับเขาจึงสร้างทางลัดให้คุณตัวสีน้ำเงินเห็นไหมครับ นี่นะเพราะว่าหน้าแรกเนี่ยก็จะเป็นการแสดงความเคลื่อนไหวนะครับเป็นหน้าแดชบอร์ดแผงควบคุมธรรมดาทั่วไป นะครับแต่สิ่งที่ต้องคลิกคือการตั้งค่าธุรกิจครับ ซึ่ง ในตัวจัดการธุรกิจเนี่ยมันสามารถบริหาร สิ่งต่างๆ blah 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 ได้เยอะแยะมากมายจะไม่เจาะลึกนะครับเดี๋ยวมันจะเว่นเวอร์เพราะว่า นะเดี๋ยวคลิกเข้าไปดูหน้าตาของมันว่ามันทำอะไรได้บ้างเข้าไปในตั้งค่าธุรกิจนะครับ อาทิเช่นนะครับอนุมัติคนทำงานร่วมนะครับเพิ่มบัญชีโฆษณา นะครับหรือว่า ใช้บัญชีธุรกิจนี้เพิ่มบัตรเครดิตเข้าไปนะครับหรือว่าบัตรเดบิตการชำระเงินเนี่ย คุณสามารถจ่ายเงินให้กับ โฆษณาต่างๆนะครับเพราะว่าตรงนี้คือบัญชีธุรกิจไงคุณอาจจะมีเพจมากมายที่เพิ่มเข้ามา และใช้การตั้งค่าการจ่ายเงิน นะครับซึ่งมันก็สามารถเพิ่มนู่นนั่นนี่นะครับลูกเล่นเพียบ นะเดี๋ยวลูกเล่นสำคัญที่ พูดเกริ่นในช่วงแรกคือ Custom Audience เดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟังแต่ว่า ครับนี่คือศักยภาพของมันนะครับ ในส่วนการสมัครเดี๋ยวกล่าวสรุปจบเลยนะในส่วนเรื่องของบัญชีธุรกิจเนี่ยนะครับการสมัครเมื่อคุณเข้ามาใช้งานครั้งแรกเขาจะให้คุณสมัครสำคัญที่สุดคือ Gmail หรืออีเมล ของคุณเนี่ยนะครับคุณจะใช้ Hotmail หรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณสะดวกแต่แนะนำใช้เป็น Gmail ของ Google จะสะดวกมาก นะครับ คุณต้องกรอก Gmail ที่ใช้งานได้จริงเข้าไปในใบสมัครซึ่งเขาจะบังคับให้คุณกรอกเพื่อ นะครับ เขาจะส่งเป็นลิงก์ยืนยันตัวตนเข้าไปใน Gmail คุณต้องเข้าไปเช็คใน Inbox Mail ของคุณนะครับจากนั้นกดลิงก์ยืนยันตัวตนใน Gmail ของคุณคุณจึงจะสามารถมีบัญชีโฆษณาได้ซึ่งการตั้งค่าโฆษณาก็ให้มันสอดคล้องว่าคุณขาย ครับเครื่องสำอางคุณก็ตั้งชื่อให้มันสอดคล้องนะครับอาหารเสริม สบู่เหล่านี้ก็ตั้งชื่อโฆษณาให้มันสอดคล้องถ้ามันไม่ผ่านเดี๋ยวเขาก็ ติติงมาว่ามันชื่อมันไม่สอดคล้องนะคุณก็แก้ไปให้มัน เชื่อมโยงให้มันเข้าท่านะ เขาก็จะอนุมัตินะครับให้คุณใช้งานบัญชีธุรกิจ ซึ่งมันเป็นการลงทะเบียนธรรมดาธรรมดาแต่ใจความสำคัญมันก็คือตรงนี้ นะ Gmail นั่นเองยืนยันตัวตนเข้าใช้งานผ่าน Gmail นะครับ เปิด Gmail เข้าไปกดลิงก์ก็คือจบข่าวคุณก็จะมีบัญชีธุรกิจแบบนี้ ซึ่งครั้งแรกที่คุณค้นหาเนี่ยนะครับเข้าไปในหน้าของ ครับ การสร้างบัญชีธุรกิจเนี่ยมันจะมีแบบฟอร์มให้คุณกรอกนู่นนั่นนี่เหมือนคุณสมัครเฟซธรรมดาทั่วไป นะครับ สำคัญที่สุดก็คือ Gmail เนี่ยโอเคนะครับแล้วคุณก็จะเด้งเข้าสู่หน้าตัวจัดการธุรกิจ ที่ผ่านมาที่ผมกล่าว นะครับ แล้วคุณก็เข้ามาสู่หน้านี้การตั้งค่าธุรกิจนั่นเองครับนี่คือการเข้าใช้งานบัญชีธุรกิจแบบคร่าวๆนะครับ ซึ่งมันมีเยอะมาก Facebook ปรับเปลี่ยนหน้าตาตัวจัดการโฆษณาครับล่าสุดหน้าตาก็จะประมาณนี้ให้คุณเลื่อนนะครับซึ่ง ผมคิดว่าเวอร์ชั่นเก่าๆเนี่ยมันจะใช้งานง่ายนะเพราะมันมีแถบข้อมูลอยู่ด้านซ้ายมือนะครับคลิกหัวข้อมันก็จะไปอย่างรวดเร็วแต่ตรงนี้เราต้องมาเลื่อนนะครับ เลื่อนเลื่อนคุณคลิกคำว่าสร้างใหม่ครับนี่ไงครับกลุ่มเป้าหมายที่กำหนดเอง กรณีที่ยังไม่มีบัญชีธุรกิจเมื่อคุณคลิกเข้าไปแล้วเลือกหัวข้อนำเข้ากลุ่มเป้าหมายแบบรายชื่อลูกค้าเนี่ยมันจะต้องไปสมัครถูกไหมฮะแต่ทีนี้พวกเราสมัครบัญชีธุรกิจเอาไว้แล้วก็ไม่ต้องกังวลนะครับก็คลิกไปตามนั้นเลือกเขาให้ถามว่านี่ไงครับ รายชื่อลูกค้า สมมุติขายเครื่องมือในสำนักงานเนี่ยนะครับ มีคนเข้ามาคอมเมนต์เรียบร้อยแล้ว นะครับ ประมาณสักดึงข้อมูลมาสัก200เบอร์โทรแล้วกันนะครับจากนั้นเมื่อได้ ข้อมูลเหล่านั้นแล้วก็นำมาขยายในหัวข้อ Look Alike Audience นี่คือจุดมุ่งหมายของเรานะครับ โอเคในส่วนคำว่า Core Audience เนี่ยก็คือพวก ข้อมูลความสนใจพฤติกรรมอะไรต่างๆใน Facebook เขาเรียกว่า กลุ่มเป้าหมายหลักๆใน Facebook คือ Core Audience ซึ่งถ้าคุณไม่อยากใช้งานสร้างระบบสร้าง Custom Audience แล้วนำไปทำ Look Alike เนี่ยคุณก็ไปใช้ Core Audience ของ Facebook แต่ผมมองว่ามันไม่ค่อยตรงหรือมันมีคู่แข่งเยอะเกินไป นะครับ ถ้าเราสร้างกลุ่มเป้าหมายขึ้นมาเองแล้วไปขยายใช้ Look Alike Audience เนี่ย นะผมคิดว่าน่าจะดีกว่า และไม่ใช่แค่ผมนะหลายๆคนก็คิดเช่นเดียวกัน โอเค ลุยได้เลยนะครับ เมื่อคุณคลิก รายชื่อลูกค้านะครับ เดี๋ยวไปดูคลิปที่เกี่ยวข้องในตัว i มุมขวานะครับ เกี่ยวกับ Custom Audience Lookalike Audience ต่างๆ นะ นี่คือไปอย่างรวดเร็ว แล้วขอให้คุณคลิกเพิ่มธุรกิจเห็นไหมถ้าคุณมี <laughs> ยังไม่มีธุรกิจเขาจะให้คุณไปสร้างไง แต่คุณสร้างไว้แล้วเรียบร้อย คุณก็คลิกเลือกธุรกิจได้เลย ครับ คลิกถัดไป เพิ่มไปยังธุรกิจ